สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องท็อปรถมือสองนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตสต็อกToyota Altis ให้พี่ๆชมกันนะครับ ว่ามีคันไหนรุ่นไหนผ่อนราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ Altis นะครับที่เพชรยนต์เนี่ยมีในสต็อกประมาณ 30-40 คันเลยนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ รถส่วนใหญ่นะครับเป็นรถประวัติศูนย์นะครับ รถหน่วยงานปลดระวางนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ เพชรยนต์เราคัดมาเกรด A ทุกคันเลยนะครับนะ มีหลายสีครับ มีสีบรอนซ์นะครับ สีขาวสีดำมีครบเลยนะครับโฉม Minor Change โฉม New นะครับ มีครบเลยนะครับ ตัว Altis นะครับ รถ segment กลางๆนะครับที่ หลายๆท่านนะครับ ตามหานะครับมาใช้งานกันนะครับ ผ่อนอยู่ 7,000 ต้นๆนะครับ นะราคาเนี่ยประมาณ 400,000 ถึง 500,000 นะครับ ก็มีหลายราคาแล้วแต่ปีนะครับ แล้วแต่เลขไมล์ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวมาคันแรกเลยนะครับ โฉมนี้ครับเป็นโฉม Minor Change นะครับ คันนี้นะครับ Altis 1.6G นะครับ คันนี้ ราคาขายอยู่ที่ 410,000 นะครับ ได้ปี 2019 ไมล์ 150,000 นะครับ คันนี้อยู่ประมาณ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้นะฮะ นะไมล์ 150,000นะครับ ก็ถือว่า ไม่มากไม่น้อยนะครับ กลางๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่จะหาไปใช้งานนะครับ คันนี้เป็นโฉม Minor Change นะครับ นี่จะเป็นโฉมแบบนี้นะครับ ส่วนโฉม New เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ โฉม New นะครับ ช่วงล่างจะเป็นช่วงล่างใหม่ทั้งหมดนะครับ นะฮะเป็นช่วงล่าง TNGA นะครับ ให้ความ ขับรถแบบนิ่มๆนะครับ เข้าโค้งนุ่มๆเลยนะครับนะแล้วก็ภายในเนี่ยจะเงียบกว่าตัวโฉมนี้นะครับ โฉมนี้ก็มีข้อดีนะครับหนึ่งเลยนะครับ ราคาเนี่ยลดลงมาจากป้ายแดงเนี่ยก็ เกิน 50% เลยนะครับคันนี้นะครับ นะผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทนะครับคันนี้นะ มีหลายคันนะครับสำหรับโฉมเก่านะครับโฉม Minor Change คันนี้ราคา 409,000 นะครับลดลงมา 10,000 นะครับนี่ไมล์ 130,000นะแต่ว่าปีเนี่ยจะน้อยกว่านะครับ ราคาเลย drop ลงนะครับคันนี้ได้เป็นปี 2018 นะครับ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ต้นๆนะครับ หลายคันเลยนะ นี่ครับ คันนี้เนี่ยจะมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปีอะไร นะฮะ ปี 2018 นะครับ ราคาเนี่ยลดลงมาอีกนะครับ เนื่องจาก ไมล์ใช้งานเขาเนี่ย 170,000 โลนะครับ ราคาก็จะลดลงมาอีกนะครับ อยู่ที่ 399,000 เท่านั้นเองนะครับ นะคันนี้นะครับผ่อนเท่าตัว Vios รุ่นใหม่ๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ แต่ว่า ได้ในเรื่องของภายในไปนะครับ ภายในเนี่ยจะหรูหรากว่าตัว Vios นะครับ แล้วก็ จะขับนิ่มกว่านะครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะอัตราการเร่งเนี่ยจะแรงกว่านะครับ คันนี้นะขับทางไกล นะสะดวกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับนี่กระจกข้างนะครับ ได้มาเป็นพับเก็บแบบไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวในตัว คันนี้ได้กุญแจ smart keyless มาเรียบร้อยนะฮะ นี่ภายในเขานะครับ จะได้ความหรูหรามานะครับ นี่ เบาะนะครับ ได้มาเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ สีเบจเลยนะครับ เบาะหนังนะครับคอนโซลมาเป็น 2 สีนะครับ สีเบจกับสีดำนะ ได้ปุ่ม Push Start มาเรียบร้อยแล้วนะครับ Altis เนี่ยรถ segment กลางๆนะครับ ราคา ก็กลางๆนะครับ ไม่สูงมากนะครับ ไม่เหมือนพวก up ไปหน่อยนะครับ up ไปหน่อยจะเป็นพวก ตัว Camry นะครับ ตัวนี้ก็จะลองมาหน่อยนะ ภายในก็จะ ให้ความหรูหราเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ สลับกับทรงสปอร์ตนะครับ มา คันนี้นะครับได้มาเป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ แล้วก็ตัวหน้าจอเขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอสีดำ piano black แบบนี้นะครับ สามารถกดปุ่ม Control ได้จากด้านข้างจอแบบนี้เลยนะครับ คันนี้รู้สึกจะมีกล้องหลังมาให้ด้วยหรือเปล่านะฮะ ผมดูให้นะครับ อ๋อคันนี้ไม่มีกล้องหลังนะครับ แต่ว่าจะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะครับ เวลาเราถอยเข้าซองหรืออะไรเนี่ย มันจะมีเสียงสัญญาณเตือนนะครับ แต่ว่า จะไม่มีกล้องหลังนะครับ ก็ขาดไปนะครับสำหรับตัว 2018 นะครับแอร์นะครับแอร์ จะได้มาเป็นปุ่ม ปรับ manual แบบนี้ นะครับนะแต่ว่าในตัวโฉม new เนี่ยปีใหม่ๆนะครับ จะได้มาเป็นแอร์ออโต้นะครับ แยกซ้ายขวาอิสระนะ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ คันนี้ก็ดีนะครับ ในราคาที่จับต้องได้นะครับ 399,000 นะ คุ้มค่านะครับ ผ่อนแค่ 7,000 ต้นๆ เท่านั้นนะครับ นี่ครับ มีปุ่ม power outlet มาให้ตรงนี้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ฐานเกียร์ขั้นบันไดนะครับ ภายในที่เก็บของก็ มีมาให้นะครับนี่ นะครับ ก็ใส่ของได้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็ที่วางแก้วให้ตรงนี้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ภายใน หรูหรานะครับ ก็คันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ นะในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนตัว new เดี๋ยวผมหาตัว new ให้ดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัว new สีขาวดีกว่านะครับ นี่ครับ คันนี้นะครับ Toyota Altis ตัว New นะครับโฉม New นะ คันนี้เป็น โฉมใหม่นะครับ ช่วงล่างเป็น TNGA นะครับ ปรับมาใหม่หมดทั้งหมดนะครับ ภายในภายนอกเนี่ยปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ช่วงล่างเขาเนี่ยจะ ขับขี่นิ่มกว่าเดิมนะครับ เกาะถนนมากกว่าเดิมนะ แล้วก็ภายในเนี่ยจะเงียบมากกว่าเดิมนะครับ ฟังก์ชันภายในเขาก็เปลี่ยนมาจากตัว Minor Change เมื่อกี้เหมือนกันนะครับ คันนี้อยู่ที่ราคา 510,000 นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะครับ คันนี้นะฮะ ไมล์120,000ครับ ไมล์ถือว่า ไม่เยอะนะครับ ไมล์120,000นะ ปี 2019 นะครับ คันนี้เนี่ยสีขาวนะครับ หลายๆคนชอบนะครับ รถสีขาวนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รถ segment นี้นะครับ ก็กึ่งไปทาง segment D segment แล้วนะครับ คันนี้เนี่ย ราคาอยู่แค่ 510,000 เท่านั้นเองนะครับ ผ่อนแค่ 9,000 นะครับนะได้คันนี้ไปขับกันเลยนะครับ นี่ครับด้านหน้าเขาเนี่ยเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่ดีไซน์ใหม่เลยนะครับ นี่ไฟได้มาเป็น ไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ นี่พร้อมไฟ ตัดหมอกมาให้แบบนี้เลยนะครับ มีไฟ daytime มาให้รอบโคมไฟตรงนี้นะครับนะภายในโคมเดียวกันนะมี3ไฟเลยนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ multi-reflector เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ กระจังหน้านะครับเขาตกแต่งมาเป็นสีดำแบบนี้พร้อมเส้นโครเมียมลากยาวมาแบบนี้เลยนะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับคันนี้ นะครับ คันนี้ได้ปี 19 นะครับ นะมาใช้งานแค่120,000ผ่อนแค่ 9,000 นะ ทุกคันนะครับที่ผมอธิบายมานะทุกคันในเพชรยนต์นะครับ Altis เนี่ยฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นพวก Vios Yaris ก็ฟรีดาวน์ได้นะครับนะ ขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะครับนะบอกอาชีพได้ชัดเจนนะครับ ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะ หรือใครจะซื้อสดก็ได้เลยนะครับ นี่ครับ เหลี่ยมสันตัวรถนะครับ ก็สวยเงางามนะครับ รถส่วนใหญ่นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ที่ปลดระวางมานะครับ เข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะครับนะสามารถไปเช็คศูนย์ได้เลยนะครับ ไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ นี่กระจกพับข้างแบบไฟฟ้านะครับ มีมาให้นะฮะ เดี๋ยวผมมา พาไปดูภายในนะครับ นี่ครับ ภายในเขาจะเป็นดีไซน์ใหม่ต่างจากตัวเก่าเมื่อกี้เลยนะครับนะ จะได้มาเป็นเบาะหนังนะครับ สี two-tone แบบนี้นะครับ สีเทาสลับกับสีเบจแบบนี้เลยนะครับนะเบาะหนังตึงๆเลยนะครับ นี่เบาะหนังตึงๆเลยนะครับ คอนโซลเขาเป็นสี two-tone แบบนี้นะครับ เขาจะเพิ่มเข้ามาเรื่อง สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ภายในเนี่ยนะครับ จะให้ทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เกียร์ได้เป็นเกียร์ถุงนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ6 speed นะครับ แล้วก็จอเนี่ย จอเขาจะเป็นจอแบบใหม่นะครับ จอมันจะเป็น ลากขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ตัว new นะโฉม new นะ พวงมาลัยได้มาเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ พร้อม control จอให้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ได้ปุ่ม push start มานะครับ คันนี้ไมล์120,000นะครับ ใช้งานน้อยมากๆเลยสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ สามารถจองเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ คันนี้นะฮะ นี่นะครับที่เก็บของนะครับ ก็คันนี้นะ รู้สึกนี่ฮะ ได้กระจกตัดแสงมาเรียบร้อยนะครับ ภายในเนี่ยเข้าไปนั่งนะสะดวกสบายสุดๆเลยนะครับ นะสำหรับท่านใดนะครับที่ อยากได้รถ segment กลางๆนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ มีแอร์มาให้ 2 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เบาะหนังตึงๆเลยนะครับ คันนี้ผ่อนอยู่แค่ 9,000 นะครับ ราคา 510,000 นะครับโฉมใหม่นะครับ ปี 2019 นี่ ไฟด้านท้ายนะครับ นี่โฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะครับ ดีไซน์เขาจะแบบ ให้ความทรงสปอร์ตขึ้นมานิดนึงนะครับ ผสมกับความเรียบหรูของเจ้าตัว Altis เข้าไปนะครับ นี่เซ็นเซอร์มีมาให้เรียบร้อย 4 จุดด้านหลัง 1 2 3 4 แล้วก็กล้องหลังมีมาให้นะครับนี่นะ ดีไซน์เขาจะตกแต่งด้วยโครเมียมรอบ ตรงนี้นะฮะโครเมียมตรงนี้ลากยาวมาเลยนะครับ ผมให้ดูด้านหลังนะครับ ล้ออะไหล่นะครับยางอะไหล่ มีมาให้ครบคันนะครับ ครบถ้วนเลยนะคันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันนะครับ กระจกทุกบานนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับไล่ฝ้ามีมาให้ครบแบบนี้ สภาพคันนี้เนี่ยสภาพนางฟ้าสุดๆเลยนะครับ นะท่านใดที่อยากได้คันนี้นะครับ ติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ท่านใดนะครับ กังวลว่า ถ้าจัดไฟแนนซ์แล้วเนี่ย ไม่ผ่านนะครับ จะทำยังไงนะครับ เงินจองนะครับ เราคืนเงินให้นะครับ ไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะการันตีให้เลยนะครับนะเราคืนให้เลย 100% นะครับ ท่านที่จองมาก่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าถ้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับ จะเสียเงินจอง เราคืนเงินให้นะครับ สบายใจได้นะครับ นี่สีดำ ก็มีนะนี่ นะครับ สีดำ Altis ตัวเก่านะครับโฉม minor change นะครับ โคมไฟได้มาเป็น multi-reflector เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่โคมไฟใสๆแบบนี้เลย สีดำก็ เห็นไม่เยอะนะครับ ตัว minor change เนี่ยนะครับ สีดำเห็นไม่เยอะนะครับ เข้ามาในเพชรยนต์เนี่ยเข้ามาน้อยนะครับ คันนี้ไมล์เท่าไหร่ครับเนี่ย ไมล์140,000นะครับ ราคาที่ 419,000 เอง นะครับ 419,000 นะครับผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ทุกคันฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดหรือ 7 ปีนะครับ คันนี้ก็สวยเป็นคันที่สวยอีกคันหนึ่งนะครับ นะกระจกได้มาเป็นพับเก็บแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวคันนี้ปี 2019 นะครับส่วนใหญ่รถของเรานะครับจะมีมาตั้งแต่ 2018 2019 2020 ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็จะมีบางคันเป็นรุ่นเก่า 2016 ก็มีนะครับสำหรับใครที่หาโฉมเก่า นี่ครับกุญแจ smart keyless เรียบร้อยนะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นเหมือนตัว 2019 คันที่แล้วที่ผมรีวิวให้ดูนะครับ นะเหมือนกันเลยนะครับนี่ปุ่ม Push Start พวงมาลัย Multi Function นะครับ หน้าจอนะครับเป็นสีดำ Piano Black นะครับภายในสี two-tone แบบนี้นะครับ ฟังก์ชันภายในต่างๆก็เหมือนกันเลยนะครับนะหรูหราสุดๆเลยนะได้สีดำไปนะครับนี่แบบนี้ นะฮะเบาะหนังตึงๆนะครับ ด้านหลังนะครับมีที่เสียบชาร์จสาย USB มาให้ 2 จุดนะครับ นี่ท้ายเขานะครับก็สวยนะครับ ปรับสภาพมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นะปรับสภาพมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเรายังมีอีก 30 คัน 40 คันนะครับมีมาให้เลือกไม้น้อยๆก็มีนะครับติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผม คัดไปให้เลยนะครับ นะ แถวนี้มีตัวเก่าหรือเปล่าเนาะ นี่ครับแต่ละคันนะครับรถประวัติศูนย์รถหน่วยงานนะครับเข้ามาดูโครงสร้างได้นะครับหรือว่าดูโครงสร้างรีวิวผ่านคลิป ในช่องผมก็ได้นะครับมีนะครับ คันไหน300,000 กว่าบ้างเนาะ นี่คันนี้ปรับราคาลงมานะครับ 10,000 จาก 429,000 เหลือ 419,000 ได้ปี 19 ไมล์ 160,000 นะครับ คันนี้โฉมเก่า นะครับ อันนี้ก็ปรับราคามานะครับ นี่ก็ราคา 409,000 นะครับ ผมให้มาดูตัวโฉม นิวคันนี้นะฮะ นะ นิวคันนี้นะครับ ไมล์เท่าไหร่ ไมล์ 170,000 479,000 นะครับปี 2019 นะคันนี้โฉมนิวเรามีไมล์น้อยๆหลายคันนะครับแต่น่าจะจอดอยู่ที่โรง3นะครับนะท่านใดที่อยากได้นะครับไมล์น้อยๆนะครับราคาก็จะ ประมาณ 400,000 กว่าเพิ่มขึ้นมาประมาณ 10,000 20,000นะครับสำหรับใครที่อยากได้ไมล์น้อยนะครับ นะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับนะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ว่า มีรุ่นนี้ไหมไมล์น้อยๆคัดให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็ส่งข้อมูลให้พี่ๆได้เลยนะครับนะหรือท่านใดนะครับอยากดูคลิปผมแล้วเนี่ยอยากได้คันไหนนะก็แคปมานะครับนะหรือว่าจองเข้ามาก่อนก็ได้นะ จองนะครับไม่ผ่านก็ คืนเงินดาวทุกกรณีนะครับ นะสบายใจได้นะครับและที่สำคัญ รถเข้ามาที่เพชรยนต์นะครับการันตีคัดเกรด A มาเรียบร้อยทุกคันนะครับตรวจสภาพมาให้เรียบร้อย274 จุดเลยนะครับสบายใจหายห่วงได้นะครับซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับ ซื้อที่ที่ไว้ใจได้นะครับนะมาสอบถามผมดูก่อนนะครับ แล้วก็ Vios Yaris ก็มีนะครับผมเพิ่งอัปเดตสต็อก Yaris Vios ไปในช่องท็อป Yaris มือสองนะครับสามารถไปหาชมกันได้นะครับสามารถไปหาดูกันได้ นะครับสำหรับใครที่อยากผ่อนแค่ 6-7 พันนะ Yaris Vios นะมีอยู่ในช่องท็อป Yaris มือสองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ จองทั้งนั้นเลยนะครับนี่จองทั้งนั้นเลยนะ ถ้าช้านะครับช้าก็จะพลาดไปนะครับรถ segment ขนาดกลางนะครับประหยัดน้ำมันนะการใช้งานนะครับอึดถึกทนนะแล้วก็ กึ่งระดับกึ่งผู้บริหารเลยนะครับสำหรับ Altis นะรถ segment Altis Civic พวกนี้ครับก็เป็นรองแค่ Accord Camry นะครับ นะสำหรับท่านใดที่มีทุนหน่อยก็ หาซื้อ Camry มาใช้งานได้แต่ว่าท่านใดที่ อยากได้รถราคากลางๆนะครับก็ต้อง Altis นะครับนะ สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบการอัปเดตสต็อกไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องท็อปรถมือสองด้วยนะครับนะสำหรับใครที่เข้ามาชมเรียบร้อยนะครับหรือท่านใดที่อยากให้รีวิวรถคันไหนรุ่นไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับนะติดต่อเข้ามาที่ contact ผมได้เลยด้านล่างจอนะครับด้านล่างขวานะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับก็ผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ